นี่แหละจ้า สิเอาไปเสิร์ฟพ่อใหญ่ ดีใจได้นี่ได้กินน้ำแดง สวัสดีจ้า มื้อนี้นะจ้า เอจะมาเฮ็ดน้ำผลไม้ปั่น เอาแยกกากนะจ้า มีเครื่องแยกกาก เอาแต่น้ำผลไม้ เพราะว่า <coughs> หมอนะจ้า หมออยู่นี่เขาแนะนำว่า พวกหัวเนี่ย หัวบีทรูทบ่จ้า บีทรูทเนาะ ภาษาอังกฤษเนาะ กับแครอท เอจะมาคั้นเอาแต่น้ำ แต่พอดีมีบักนาว ก็จะใส่บักนาวเสริมเข้าไปเนาะจ้า เพราะว่าวิตามินซีนำ แล้วก็พวกแครอทกับอันหัวบีทรูทเนี่ย คือมันจะเกี่ยวกับพวกต้านอนุมูลอิสระเนาะจ้าเนาะ พวกที่มีเชื้อมะเร็ง เชื้อพวก เขาเอิ้นว่าหยัง เนื้องอกอิหยังพวกนี้เนาะจ้ะ กิน คือว่ามันจะเฮ็ดให้เชื้อมันบ่เจริญเติบโตเนาะจ้ะ อาจจะอยู่ท่อเก่า ก็คือมันจะบ่เจริญเติบโตเนาะ นี่แหละจ้ะ คืออุปกรณ์ก็คือนี่ เอก็จะเริ่มเลยนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้เอาขึ้นไปให้พ่อใหญ่ ตอนนี้มัน 6 โมง 6 โมงครึ่งแล้ว เพิ่นกินข้าวแล้ว จะเสียงดังจักหน่อยนะจ๊ะ มีเล่นกายกรรมเสียงดัง ใส่เป็นแท่งก็ได้ เห็นบ่จ้า เห็นน้ำบ่ แดงดีขนาด พ่อใหญ่ลาวกินให้ ก็เลย เฮาเองก็เลยหมั่นเฮ็ดนะจ้า เอา กล้องก็บ่อยากอยู่ กล้องลาวเมื่อยนะจ้า <laughs> นี่เล่นกล้องเมิดมื้อ นี่แหละจ้า สิเอาไปเสิร์ฟพ่อใหญ่ ดีใจเด้นี่ ได้กินน้ำแดง